ค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับแม่แตงโมน้องมงคลชัยนะคะ วันนี้ แม่คอนนะคะ ก็มาดูแปลงหญ้าแปลงใหม่นะคะ ที่พ่อควานแม่คอนนะคะ ซื้อให้น้องนะคะ แม่แม่จ๋า นี่นะรอบนี้ก็1 ไร่นะคะ รอบนี้ก็1 ไร่นะคะ แม่แม่จ๋า1 ไร่นะคะ ก็ อยู่ที่นะ3,000คะแนนนะคะ แม่แม่จ๋า1 ไร่นะคะ ก็3,000คะแนนนะคะ นี่แปลงหญ้าใกล้ๆกันก็ตัด ไปเยอะแล้วนะคะนี่แต่ว่าแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะ แม่พาก็ ซื้อให้น้องนะคะ ก็อยู่ที่1 ไร่นะคะ1 ไร่ก็3,000คะแนนนะคะ แม่แม่จ๋า นี่เพราะว่านะคะยาที่แม่คอนพ่อคอนซื้อให้น้องนะคะ ที่ว่า2 ไร่7,000คะแนนนะคะ ก็หมดแล้วนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้แม่คอนนะคะ ก็มา ดูนะคะ แล้วก็มาซื้อนะคะ แปลงหญ้าใหม่ให้น้องนะคะ ก็รอบนี้ก็1 ไร่นะคะ1 ไร่ก็3,000คะแนนนะคะ แม่แม่จ๋า1 ไร่ก็3,000คะแนนนะคะ แม่ผาวายาก็สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นแปลงหญ้าที่เขาแบ่งให้ชาวช้างปลูกนะคะ คนละ1 ไร่นะคะ พอดีว่าแปลงหญ้านะคะ แปลงนี้ก็ช้างนะคะ ก็ไม่ได้ตกงานแล้วนะคะ ช้างไปทำงานนะคะ ก็เลย ขายให้นะคะแม่คอนนะคะ ก็1 ไร่นะคะ ก็3,000คะแนนนะคะ แม่แม่จ๋า1 ไร่นะคะ3,000คะแนนนะคะ นี่สองแม่ลูกของเราก็จะมียากินอีกแล้วนะคะ แม่แม่จ๋านี่ ก็นะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดนะคะ อยากจะช่วยแบบว่าสนับสนุนนะคะค่าแปลงหญ้าให้น้องนะคะ ก็ เรียนเชิญเลยนะคะ แม่แม่จ๋า1 ไร่ก็3,000คะแนนนะคะ1 ไร่นะคะ แม่แม่จ๋า1 ไร่นะคะ นี่ก็สวยมากๆเลยนะคะ แม่พาว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่ แม่พากับพ่อพจน์นะคะ ก็มาดูนะคะ ให้น้องนะคะ แม่พาว่า1 ไร่ก็อุ้ยเยอะเลยนะคะ คุณแม่จ๋า1 ไร่ก็เยอะเลยนะคะ3,000คะแนนนะคะ หมอหนูไอ นี่สวยเลยนะคะ แม่แม่จ๋าสวยเลยนะคะ แม่พาก็ไม่ได้ลุยนะคะพาแม่แม่เข้าไปดูแบบว่าด้านในนะแม่พาก็ยืนถ่ายนะคะ อยู่บนรถนะคะ แม่แม่จ๋า
ได้จูนไปรษณีย์ยวน
1ไร่นะคะคุณแม่จ๋า1ไร่ 3,000คะแนนนะคะ แม่แม่จ๋า1ไร่นะคะก็ 3,000คะแนนนะคะนี่สวยนะคะ แม่แม่จ๋าแม่พาว่ารอบนี้ก็สวยอีกเช่นเคยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองด้วยนะคะ แม่แม่จ๋าขอบคุณค่ะ